อัปเดตตรวจสอบสภาพอากาศค่ำคืนที่ผ่านมา 28 เมษายน พี่น้องป้องปาย มีฝนตกอยู่หลายกลุ่ม หลายหม่องหลายพื้นที่ ภาคอีสานตอนกลางหาตอนบน กลุ่มก้อนเมฆเขียวๆ สีเหลืองๆ สีแหล่ๆ นะพี่น้อง กลุ่มฝนตก แถวขอนแก่นตกหนัก ขอนแก่น อุดร ขึ้นไปทางหนองคาย สกลนคร นครพนม พื้นที่สีเหลืองๆ ฝนกำลังลงมาจากประเทศ สปป.ลาว เข้ามาภาคอีสาน เข้าไปสู่ภาคเหนือ เคลื่อนตัวเข้ามาทางภาคอีสานตอนบนก่อน ค่ำคืนที่ผ่านมาเด้อพี่น้อง มีหม่องใดน้อได้รับฝนแน่พี่น้องป้องปาย ซุ่มเย็นซุ่มเย็นกัน มีหลังคาออกหลังคาปลิวกันแน่บ่ มีหมากเห็บลูกเห็บตกบ่ นี่กลุ่มฝนตกหนัก มีสองกลุ่มใหญ่แถวอีสานตอนบน ลงมาตอนกลางแล้วก็ภาคเหนือ ภาคเหนือตอนล่างไปหาภาคเหนือด้านตะวันตกติดชายแดนเมียนมา ที่มีฝนตกเฮิน ตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรีขึ้นฮอดเชียงใหม่ แม่สอด จังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน ฝนตกหนัก กลุ่มเมฆสีเหลืองๆ กลุ่มอีกหนึ่งอยู่โซนอีสาน อันนี้กลุ่มทางภาคเหนือตอนล่าง ติดชายแดนพม่า กลุ่มเมฆเขียวๆ ฝนตกหนักเด้อพี่น้อง ตกหนักตกนาน ตกแน่ตกแซ่ตกนานว่าซั่นว่า สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมามีสองกลุ่มใหญ่ๆ ภาคอีสานและภาคเหนือตอนด้านตะวันตก ที่พี่น้องเห็นพื้นสีเขียวๆ พี่น้อง ที่ฝนกำลังตกอยู่ขณะนี้ แถวขอนแก่น อุดร หนองบัวลำภู เมืองเลย เพชรบูรณ์ คงฝนตกหนักทั้งคืนและคืนที่ผ่านมาเนาะพี่น้องป้องปาย ซุ่มเย็นกัน อาจจะมีพายุฤดูร้อนบางหม่องบางพื้นที่ก็ได้ พื้นที่สีเข้มๆ ลมกระโชกแฮง ลูกเห็บตกได้เด้อพี่น้อง หม่องใดเจอลูกเห็บแน่ก็รายงานเด้อพี่น้องป้องปาย คอมเมนต์ใต้คลิป สำหรับตอนเช้าส่วนที่ผ่านมาก็ฝนจางหายไปแน่แล้ว ยังอีกบ่กี่พื้นที่เหลือน้อย ฝนจางหายไปแล้ว ส่วนนั้นฝนตกตอนเย็นหาค่ำแล้วก็กลางคืน สำหรับ 29 ยังจะมีอีกเด้อ มื้อนี้วันที่ 29 ยังจะมีฝนตกอีกกระจายอยู่ทั่วทุกภาค ส่วนมากจะเน้นภาคอีสานและภาคเหนือ ขยับไปลงภาคใต้ภาคกลางนำ